ครับสวัสดีครับ ผมจาก smarttractor นะครับ วันนี้พาดูอิเซกินะครับแลนฮอป สิบแปดแรงนะครับ ดูครับภายนอกนะครับยางสวยๆนะครับภายนอกสวยงาม นะครับสีทำใหม่ครับเบาะใหม่นะครับ เบาะใหม่ เบาะใหม่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเกียร์อยู่นี่นะครับ มีเกียร์อันนี้เป็นเกียร์ low เกียร์ high ครับมี low หนึ่งสอง high สามสี่ครับ แล้วก็เกียร์วิ่งหนึ่งสองสามครับเกียร์ถอยหลังไม่หนึ่ง นะครับฝั่งนี้ก็เป็น ยกหางนะครับขึ้นลงนะครับ ตัวนี้เป็น พี ที โอ นะครับตัวปั่นเพลาหลังนะครับ อันนี้ตัวนี้เป็น four wheel นะครับเข้าวิ่ง four กับวิ่ง สองเพลากับสี่เพลานะครับ ตัวนี้ตัว diff lock นะครับตัว diff lock อันนี้คือ เบรก ล็อกล็อกเบรกนะครับล็อกเบรกนะครับ ล็อกเบรก ครับดูภายนอกนะครับ อย่างหน้าก็ มีแตกแรงงาบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ใช้ได้ ระยะหนึ่งครับ ให้ดูนะครับ นี่ภายนอกนะครับ สีสวยสดใสนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเบรกนะฮะเหยียบทีคู่เลย นะครับ มียางนะครับ ครับหน้าปัดนะครับ ได้สอง พันชั่วโมงใช้ไปแล้วสองพันชั่วโมงนะครับ ใช้ไปแล้วสองพันชั่วโมง ครับ สวยครับ สวยงามสวยงาม เดี๋ยวขอ หยุดวิดีโออันนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว